ดี๋ยวผมจะเอารูปเหาะหมื่นแปดปะ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์พี่
เออ เอสองหมื่น
ทะเบียนไม่แพงพี่
กรอบทะเบียน
เสียนั่น
เอ้ย ทันว่ะ พี่แมนถามจริง กี่คน นี่คือพี่แมนนะครับ พี่แมน Forza ใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับ Forza คันที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ
ไปถามคนอื่นครับไม่ต้องถามกู
ไม่ต้องมาถามพี่แมน รีบเหรอ
ไม่เคยสายพี่ มาไว
เออเขารีบ
ไอ้เคฟนี่นี่เขามีพี่เผาหมูหยองวะเคฟเนี่ย
อืมคนละเคฟ
คนละเคฟเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบพี่
เออ แล้วมันจะ เนี่ยไหนไหนเลขสามมันก็เป็นอย่างนี้แล้วเราเปลี่ยน
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เราเปลี่ยนเป็นเลขเจ็ดเลขแปดมันจะแรงขึ้นไหม
เฮ้ย นี่ระบบสั่งการเสียงใช่ไหมอันเนี้ย
อันนี้ทำงานด้วยเสียง เดี๋ยวผมทำให้ดู พี่บอย เปิดดิพี่
โอ๊ตไปซื้อค่ายกูหน่อย
ทำงานด้วยเสียงครับ แต่ถ้าเสียงไม่เสียงไม่ทำงานเราก็ต้องเปิดเอง
ตี้นะ
เดี๋ยวนะ ปีนี้จะไปมอเตอร์โชว์อีกเหรอพี่แมน
ไปครับพี่ไป
ไปทำอะไรพี่
ไปดูพิตตี้ครับ
เออเมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่หว่า
เอ้ย เนี่ยแหละมันต้องอย่างนี้แหละไปครับเพราะผมมีบัตร
ไปทำอะไรครับ มีบัตรไปทำอะไรครับ
มาอาบน้ำอะพี่
โอ้โห อันนั้นเปิดเมม ไม่มีบัตรจริง ใครใครอยากได้กดไลค์ครับเดี๋ยวผมให้
ผมก็ จริงเหรอ
สองใบจริง
บัตรอะไร
บัตรมอเตอร์โชว์ครับ
ผมมีเหมือนกันนี่ บัตรพนักงาน
เฮ้ย อันนี้จานเดิมครับพี่
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของ
จานเดิมมันจะเป็นอย่างนั้น
ของไอ้จานของหกห้าศูนย์หกห้าศูนย์ทั้งชุดเลยพี่
เอ้ยขอขออีกรอบเรามาดูใต้เบาะ Forza ครับ
เฮ้ยเก่งไง
เฮ้ย มีถุงยางด้วย เฮ้ย มันก็กว้างอยู่นะเฮ้ยช่องนี้แม่งแจ๋วอะเก็บเครื่องมือได้
เครื่องมือพี่
เขาเรียกว่าเก็บถุงยาง
เชดอะอันนี้เอางี้ อันนี้ซ่อนเงินเมียตรงไหนครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีอะ
ไม่มีครับ
เฮ้ย มีแน่เลยว่ะ โอ้ยแม่งเก็บหมวกกันน็อก อันนี้เต็มเต็มใบใหญ่กว่านี้ใส่ได้ปะ
ในนี้ใส่ได้พี่
ใบใหญ่ก็ใส่ได้
ใส่ได้ครับ มันใส่ได้สองใบพี่
นี่แหละ
แล้วผมก็มีสองใบเหมือนกันครับ
ใครอะนะ
ไม่ใช่นะครับ
ที่เจ๋งวะ
ได้สองใบ
เนี่ยเดินทางสบายๆ มันเหมาะกับการเดินทางจริงๆตัวลิง โอ้โห
ใส่ได้สองใบ
โคตรจุเลยอะจบเลย
จบได้พี่
ฝากถึงแฟนๆ GuWaD หน่อยครับ นี่
ฝากกดติดตามกด subscribe หน่อยครับ
สับตะไคร้
ฝากกดติดตามกดปักตะไคร้
subscribe
อ๋อ ให้กูว่าดีด้วยครับ
อะ อ่าฮะ แล้วถ้ามีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Forza
ไม่ต้องถามผมครับ
ไม่ต้องถามพี่แมนนะครับ ก็ไม่ต้องคอมมงคอมเมนต์นะครับ ทุย เขาถามว่าอะไรครับ
มีสักพันให้ผมยืมไหมครับ
โอ้โห ดีมาก เอาไปยี่สิบ
เอามากูเอาจริง
จริงเหรออ้าวตอนนี้เหลืออยู่ห้าบาท
โอ้โหแม่งจนอะกูไม่ครบแล้ว
เป็นเต้า เดี๋ยวผมไปเอาตังค์มาคืนป้าคนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะทวงตังค์กูออกกล้องเลย
พี่นันพี่นันพี่นัน
อ๋อพี่นัทพี่นัทโอเคครับ ลากันไปด้วย พี่แมนฉายาอะไร มีฉายายัง
ไม่มีครับ
เดี๋ยวผมตั้งให้ โกแมน โกแมน
เฮ้ย ไม่เอาดิ
เอาอะไรเนี่ยเออ มันไม่ใช่สาย
บอยแล้วว่ะ
เออ มันมีโกบอยแล้ว ไม่ใช่สายคลาสสิกต้องเป็นอะไร Man Rider Man Rider ครับ เดี๋ยวทำติ๊กเกอร์แปะรถให้ Man Rider
อย่าไปทับกับพี่จอนเขา
จอ Rider เหรอมีจอ Rider อะไรฮะ แมน แมนอะไรเดีย
แมนเมืองนนท์อ่ามีแล้วแมนเมืองนนท์ก็มี
อ่ะ แล้วนี่อยู่เมืองไหน
เมืองนนท์เหมือนกัน
สะพานสะพานสองใช่ปะโอ้ เอาสักชื่อ
เอาโหวตมาว่าอยากให้ชื่อแมนอะไร
เออ อยากให้คนมีส่วนร่วมครับ ช่วยช่วยตั้งฉายาให้พี่ผมหน่อย
แม่งกระทัน
ถามกูสักคำ
ใครแบบโดนใจนะ เดี๋ยวให้ซ้อนฟรีครับซ้อน Forza ฟรีครับ แต่ต้องเป็นผู้หญิงนะอี๋
ถามเขาว่ามีใครก็อยากซ้อนหรือเปล่า
ถามเมียเขาก่อนด้วย
ถามเมียก่อน
เห็นพี่แมนอย่างนี้นะครับ เมียเยอะนะฮะ
เมียสี่ลูกเจ็ด
I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors.